เฮ้ยเห็นแล้วน่าสมเพชพ่อแม่นายคงจนแล้วมั้ง นี่ฉันให้เพิ่มห้าร้อย
ค่าอะไรเหรอครับ
ก็ทิปไงฉันมีเงินเก็บเยอะเห็นแล้วน่าสงสาร
ผมไม่เอาอ่ะ
เอาไปเถอะน่ากระจอกกระจอกอย่างนายอ่ะอย่าเรื่องมาก
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ เอ้ยเป็นไรเนี่ย เอ้าเป็นไรเนี่ย อ๋อแบตหมดเมื่อคืนลืมชาร์จ ซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ตรงนี้มีพอดีเลย น้องผมมาละ
เอ๊ะหน้าคุ้นๆนายอยู่โรงเรียนเดียวกับฉันใช่ไหมเนี่ย
อ๋อพี่เซฟใช่ไหมครับ
ใช่ฉันเอง แล้วนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อ๋อ ผมมาขายน้ำส้มในหมู่บ้านนี้ครับ
น้ำส้มเหรอ อืม นี่นายอยู่ในหมู่บ้านนี้เหรอ
เปล่าครับผมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้หรอกครับ ผมแค่มาขายน้ำส้มตามหมู่บ้านนี้หรอกครับ
ทำไมนายต้องมาขายด้วยอ่ะ พ่อแม่นายไม่ให้ตังค์ใช้เหรอ โอ๊ยไม่ต้องตอบแล้วดูจากสภาพขายของตามหมู่บ้านแบบเนี้ยอี
อ๋อคือ
เออไม่ต้องพูดละแล้วนี่มีขวดเนี่ย
นี่ เหลือเหลือสิบขวดนะครับพี่จะเอาเท่าไหร่อะครับ
เอางี้ฉันเหมาหมดเลยแต่นายต้องไปส่งให้ฉันที่บ้านนะไหวไหม อยู่ซอยนู่นนู่นเลยอ่ะ
โอ้โห
ไหวไหมถ้าไม่ไหวฉันไม่เอาแล้วกัน
ไหวครับ
อ่ะยังไงก็ตามมา เร็วๆนะ เฮ้ยน้องน้องน้องทางนี้ทางนี้ทางนี้
เหมาหมดเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ ขวดละเท่าไหร่อ่ะ
ขวดละสามสิบครับ โอ้แต่บ้านพี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ก็นิดหน่อยอ่ะน้อง เอามาชิมขวดนึงอ่ะสิ
ครับ
อืม แล้วอันนี้สดจริงใช่ไหมเนี่ย
สดจริงครับคั้นเองกับมือเลยครับ
ไหนขอลองชิมหน่อยสิ ใช้ได้ เย็นชื่นใจเลย ถามจริง พ่อแม่นายไม่ให้ตังค์ไว้เหรอ ถึงต้องมาขายน้ำส้มเนี่ย ฉันเห็นนายเอาข้าวมากินที่โรงเรียนทุกวันเลย เฮ้ย เห็นแล้วน่าสมเพชพ่อแม่นายคงจนแล้วมั้ง ถึงไม่มีตังค์ให้นาย เลยต้องมาขายน้ำส้มแบบนี้
มาพี่ครับน้ำส้ม
สามร้อยใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ สามร้อยได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง นี่ ฉันให้เพิ่มห้าร้อย
ค่าอะไรเหรอครับ
ก็ทิปไง ฉันมีเงินเก็บเยอะ เห็นแล้วน่าสงสาร
ผมไม่เอาอ่ะ
เอาไปเถอะนะกระจอกกระจอกอย่างนายอ่ะอย่าเรื่องมาก
ลังกระดาษพี่ใช้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ผมขอได้ไหมครับแทนตังค์
เฮ้ย เอาไปให้หมดเลยนะลังกระดาษอ่ะ ฉันจะทิ้งอยู่พอดีเลย แล้วเอาเงินไปด้วย เอาไปเถอะนะ เอาไว้ซื้อข้าวกิน ท่าทางจะอดอยาก
แล้วแต่พี่แล้วกัน ฮัลโหลครับพ่ออยู่แถวนี้เปล่าครับ มาช่วยผมขนของหน่อยครับ งั้นผมขอรอพ่อตรงนี้นะครับ
อืม แล้วแต่ เอ๊ะ นั่นรถใครอ่ะ ขับรถดูดีมีฐานะ สงสัยเป็นเพื่อนพ่อเราแน่เลย เข้ามาได้เลยครับ
นี่พ่อผมเองครับ
กลับบ้านนาทีลูกหืม แล้วจะให้พ่อช่วยอะไร
นี่พ่อนายเหรอ ไหนนายบอกว่าบ้านนายจนไง
ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าบ้านผมจน พ่อผมอะเป็นถึงเจ้าของโครงการหมู่บ้านเลยนะ
ฮะเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านเลยเหรอแล้วทำไมมาขายน้ำส้มแบบนี้
อ๋อที่ผมมาขายน้ำส้มเนี่ยเหรอผมจะเอาตังค์ไปเติมเกมพ่อผมอะให้ได้ทุกอย่างยกเว้นเงินเติมเกมผมเลยต้องมาขายน้ำส้มนี่ไง
ก็อย่างที่น้องเขาบอกแหละ ผมมาให้ได้ทุกอย่างนะ แต่ต้องมีประโยชน์สำหรับตัวเขาจริงๆ ถ้านอกเหนือจากนั้นน่ะเขาก็ต้องหาเอง
ไปเถอะพ่อไปช่วยผมยกลังกระดาษหน่อย
โอ้โห ยังไม่พออีกเหรอเงินเติมเกมเนี่ย
ยังไม่พอครับผมจะเอาไปขายอีก
อือหือ
ไปพ่อ อ๋อขอบคุณนะครับสำหรับทิปห้าร้อย เติมเกมไม่สะใจเลยค่ะ
คนรวยที่ไหนก็ทำเงินแบบนี้เนี่ย ใจเลย
เฮ้ย ไม่น่าเลยเรา ลุงนี่เก็บเงินไว้เติมเกมเองดีกว่า
ผมไม่ได้อยู่ ผมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้หรอกครับ
ซ้ำ
ผมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้หรอกครับผมแค่มาสะ มาสายเฉยเลย
ซ้ำ
ผมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้หรอกครับ ผมแค่มา มาสายแกะ
หนึ่งสอง
ไปเถอะพ่อไปช่วยผมลุกยกลังกระดาษ
ต่อเลยหนึ่งสอง
ไปเถอะพ่อไปช่วยผมลุกยก
หนึ่งสอง
ไปเถอะพ่อไปช่วยผมยกลังกระดาษหน่อย ลุกยกไป
เฮ้ยเอาไปให้หมดเลยน่ะลังกระดาษน่ะละ เราอย่าลืมเฮ้ยเอาไปให้หมดเลยน่ะลังกระดาษน่ะและเอาเงินไปด้วยนะ
ซ้ำ
ติ๊บไง ฉันมีเงินเก็บเยอะ
ซ้ำ
ติ๊บไงฉันมีเงินเก็บเยอะ
เดี๋ยว
ก็ติ๊บไง ฉันมีเงินเก็บเยอะ